สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เบิดสุหม่องสุบอนสุผู้สุคนล่ะครับผม แรงนี้พ่อใหญ่ไส้กับสีผ้ามาใส่เบ็ดคือเก่าครับผม กับเบ็ด เบ็ดเอามามือนี้หาสิบหาหลังครับผมนี่ครับ หาสิบหาหลัง เงี้ยที่ใส่นี่กะ ที่เป็นเงี้ยปูเงี้ยปูประมาณยี่สิบหลังครับผม ไปใส่ตุ่มเอาเอาตุ่มใส่ปลาไหลไปดักเอาอีปูครับผมไปดักเอาอยู่น้ำไหหน้าล่ะ <laughs> บานี้กะสิ เอาใส่เงี้ยใส่เดือนน้ำครับผมเพราะว่าเงี้ยอีปูนี่คือสีบ่พอนะครับก็ใส่เงี้ยใส่เดือนน้ำไม้ที่ใส่มือนี่ก็เป็นไม้หน้าน้ำท่วมนี่ครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับ น้ำแกงหัวกระลงพี่น้อง ลงไป ก็ลงไปได้สี่หามือละ กำลังสีกลับเข้าสู่ภาวะปกติ ปลาก็ เห็นขึ้นเห็นบ่อนอยู่ได้ล่ะพี่น้องบอบแบบบอบแบบอยู่ มามาพร้อมแล้วก็ใส่กันเลยบานนี้ รับแรกก็ใส่เงี้ยปูก่อนครับผมเบิดเงี้ยปูแล้วจึงต่อเงี้ยใส่เดือน ใส่เหยื่อลอย เรียบร้อยพี่น้องหลังแรก หลังแรกแหกมัน อันนี้เป็นลี เป็นลีที่พ่อใหญ่ไส้เคยมาเฮ็ดนั่นแหละครับผม เป็นลีตรงเอาป่าเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นห้องน้ำสาธารณะเนาะครับ น้ำมาจากไกลมาจากหลายพื้นที่มาร่วมกันอยู่นี่ครับผม หลังนึงมาใส่ที่ ปักลงแน่นๆครับพี่น้องผม เดี๋ยวจอมไว้ลาย จอมไว้ลายสิดึงเบ็ดนี้ คิดว่าน่าสิมีอยู่ป่าไง นี่แหละครับพี่น้องผมสภาพไม้หน้าน้ำท่วมอันนี้เป็นปลาเขาหลงสาวครับผมหญ้ากระไรอยู่ดอก หญ้ากระไรหลายแต่ว่าเขาบ่ตายครับพี่น้อง นี่ครับ ทั้งพี่กะสี ติดกับ ติดกับห้วยแล้วก็สีลงไปชนประท่านห้วยสักแดนครับผม เวลาน้ำขึ้นนี่ก็สีท่วมจุดนี้ก่อน วันนี้ไส้ก็เกิดอยู่นี่ไงอยู่นี่แหละพี่น้อง <laughs> ปีได้น้ำท่วมก็บ่เอามัน มันบ่ท่วมทุกปีดอก มัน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 เด้อ โอ้ยคนมาหาอยากหากินครับพี่น้อง เขาเจ้ามาหาใส่หม่อง หม่องนี่ก็เป็นหน้าคือกันแหละครับผม แต่ว่าตอนนี้เป็นกลายเป็นปลาผักบุ้ง เพราะว่าผักบุ้งหลายแห้ง น้องสาวบ่ได้ฉีดพ่นยาขาผักบุ้ง ทั้งพี่บ่หูว่ามันเป็นจังไดไปย่างไปได้บ่บุญน้ำหลายบ่บ่บ่แน่ใจครับผม ครับผม นี่ใส่ก็สีใส่ให้พี่ให้น้องเบิ่งซ้ำนี่ก่อนครับผมหลังจากนั้นก็ สีใส่อ้อมไปพูดละครับผมจนว่าเบิดเงียเบิดเบ็ดพูดละครับผม เบิดเงียกับปูแล้วก็สีต้อเงียใส่เดือนเลย ก็สีใส่ลงไปพูดละครับผม พูดพี่น้องทำผุนเป็น ทำผุนเป็นสาใหญ่เนาะครับผม สาน้ำท่วมนั่นแหละใส่ลงไปผุนพี่น้อง มือแรง จังมาลุ้นกันพี่น้องว่า ระหว่างเงียเงียอีปู ปูนาขาเก กับไส้เดือน เงียตัวใดสิทำงานดีกว่ากันครับผม สิหมานกว่ากัน พอกันไหมมือแรงครับผม หมาเฮาพอยีใส่ เฮาคนหากินหมาน บัดได้ก็เฮาแต่ความเก่า บ่เปลี่ยนความเฮาจักเถื่อ โอ้ <laughs> พูด <laughs> หมาน้องสาวครับพี่น้อง นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่ โอ้ ไอ้ดุกไอ้ดุก โอ้พี่น้อง ดุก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  ดุกใหญ่ ตายใจสอคัก โอ้ปลาดุกตัวใหญ่หนึ่ง พูดอะ ปลาดุกโตใหญ่หนึ่งพี่น้องผม โอ้ย แต่ว่ากับหัวกระต่ายหัวกระเสียชีวิต พูดอะ โอ้ เอาเอาบ่เป็นหยัง บ่เสียตอนนี้มันก็ต้องเสียคือเก่าละ บ่กินบ่ว่าเขาใจจะรถโอ้ดึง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 หลังนี่ดึงพี่น้อง ดึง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 ครับผมดึงดึงดึง นั่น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  นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนพี่น้องนี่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  นี่โดนแล้วหนึ่งแต้ม ยังตัวเป็นๆอยู่ดึงมาเกี่ยวดึงมาของ ขึ้นมาแล้วพี่น้องผม ไอช่อนปอกหนึ่งแต้ม ตัวงามๆตัวงาม อู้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  อู้ลุดลุดลุดอู้ ฮ่าฮ่า เกือบบ่ได้เกือบบ่ได้ <laughs> ฮ่าตั้งแต่โชว์กล้อง เดี๋ยวมาลุ้นหลังทางนี้พี่น้อง เอ๊ะว่ามันใส่ไว้อยู่ อู้ขั้นโกงขั้นโกง ขั้นโกงขั้นจม มันปลาไหลหรือมัน หรือมันปลา มันปลาไหลหรือมันปลาธรรมดามาลุ้นครับผม โอ้โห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  แบบนี้สงสัยปลาไหล โอ้ โอ้ไอ้ดุกไงพี่น้องผม ดุกมีแต่ตัวใหญ่ไหม ดึงขึ้นมาก็รุดพอดี นี่พี่น้องผมนี่ล่ะ คือล่ะ ตัวปลาดุกไงครับผม ปลาดุกน้ำแกง โอ้ยตัวเป็นไงนึงตาย พูดอ่ะ หลังนี้ว่าไง โอ้ดึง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 โอ้ยคือดึงแห้งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องผม พูนพูนคือดึงแห้งพูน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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยพูนพูน พูน ดึงมันแห้งเลยครับผม เดี๋ยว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  ตั้งกล้องก่อน โอ้ดึงมันแห้ง อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ ยังมายังมา อู้ อู้อู้อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขึ้นมาแล้วครับผม ไอ้ดุกไอ้ดุกไอ้ดุก โอ้ยพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับพี่น้อง อู้ไปไปขึ้นเพิ่มๆมองนี่อันตรายเดี๋ยวรู้ลงน้ำอีก นี่ครับผม อู้ ตัวงามๆอีกแล้วครับผม แต่ว่าตัวน้อยกว่าสองตัวที่มันตายอยู่น้อยหนึ่ง ไปรุ่นหลังต่อไปพี่น้อง ปลาดุกน้ำแกงมีแต่รุ่นค่าม่องเจ็ดเส้นครับผม รุ่นติดม่องเจ็ดเส้น บ่มีรุ่นน้อย เสียงปลาดิ้นอยู่ฟังทางพุ่น มันปลาติดเบ็ดหรือแนวใด สุดท้ายโอ้โดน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  โดนแล้วพี่น้องโดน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 พุ่นดึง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 โอ้ยพุ่นพี่น้องเห็นเตาเตาปลาบ่พุ่นพุ่นพุ่นไอ้ดุกไอ้ดุกไอ้ดุกพุ่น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  โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ปลาดุกน้ำแกงได้การเลย ดุกน้ำแกงได้การเลยพี่น้อง นี่ตัวใหญ่ครับผม นี่ก็รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ เดี๋ยวค่อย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  ขึ้นมาเลยครับผม นี่พี่น้อง ดุกน้ำแกง นี่แหละดุกน้ำแกงของแท้ตัวที่สี่แต้มที่สี่ ครับพี่น้องผม หลังจากย่างกลับมาครับผมย่างกลับมานี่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 โดนดีแล้วครับผมฟังหันบ่โดนย่างกลับมาโดนเลยมาลุ้นกันลุ้นกันปลายัง โอ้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 ขึ้นมาเออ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  โอ้ยไอช่อนไอช่อน <laughs> ใสงามงาม หลังนี้เป็นจังได หลังนี้ก็ยังเงียบอยู่ โอ้หลังนี้มีโตอยู่พี่น้อง หลังนี้มีโตอยู่พี่น้องผม ดึงลงไปของเสียชีวิตคอรอ โอ้ยปลายังปลายัง ปลายังปลายัง โอ้ไอ้ดูกเจ้าเก่า ดุกอีกแล้วพี่น้องผม โตใหญ่ซะด้วย อุ้ยคือหมันเห็ดคือตาย คือว่าปลาย่ามนี่เป็นปลาหนำแกงเนาะครับผม ตายไปไว้พี่น้อง นี่ ตัวเบลิ่มบะล่ำ ใสงามงาม แต่ว่าเสียชีวิต อันแล้วหนึ่งแต้ม ใหญ่ๆ แต่ว่าตาย รุ่นหลังต่อไป คือเห็นดึงบึ้นบึ้นอยู่ เห็นดึงอยู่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 พี่น้องนั่นนั่นนั่นดึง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  ดึงอยู่ครับผม โดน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  โดนแล้วครับผม มาลุ้นกันเบิ่งว่าปลาอิหยัง โตใหญ่หรือโตน้อยมาลุ้นกันลุ้นกัน ดึงให้ค่ายปลาดุก โอ้หญ้าไว้กะไร โอ้ ไอช่อนพี่น้องไอช่อนไอช่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาขึ้นขึ้น นี่ครับพี่น้องผม ไอช่อนตัวงามๆ โอ้ นี่ครับ ตัวใหญ่เติบพี่น้องผมแต่ว่ากลืนกลืนเงีย กลืนเลิกเลย โอ้ เอารักษาชีวิตไว้ซะก่อน จับเป็นจับเป็น จับเป็นซะก่อนตัดเบ็ด โอเค แต้มที่สองไอ้ช่อน <laughs> เปลี่ยนจากเงี้ยอีปูเป็นเงี้ยใส่เดือนเหมือนขึ้น เพราะว่าน้ำลงแห้ง ย่านเงี้ยอีปูเขินเถอะเลอะ <laughs> ได้ผลได้ผล <laughs> หลังนี้เป็นยังไงคือขั้นจม เดี๋ยวหลุนหลังนี้พี่น้องผม ขั้นโกงอยู่ เป็นยังไง รู้หรือยัง อู้มีตัวอยู่ครับผม มีตัวอยู่ โอ้ยแต่ว่าตาย ตายอีกแล้ว ไอ้ช่อนป๊อก เสียชีวิตครับผม ลงไปของเนี้ย อ่ะบ่เป็นหยังพอได้ปิ้งให้แมวครับผมปิ้งให้แมวให้หมา คนกินแน่หมากินแน่แมวกินแน่ ครับพี่น้องผมมารุ่นหลังนี่ครับผม ใส่เดือนคือรูดขึ้นมาอยู่ทั้งสาย แปลกๆอู้มีตัวอยู่พี่น้องมีตัวอยู่ นั่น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  เดี๋ยวเดี๋ยว ลงไปของลงไปของ ไอ้ดุกไอ้ดุกไอ้ดุกดุกอีกแล้วอู้ดึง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  อีอย่าได้อย่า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  อย่าอย่าขึ้นมาขึ้นมาเออ เออขึ้นมาแล้วครับผม ไอ้ดุกอีกหนึ่งแต้ม อู้หมุนไปของเนี้ย นี่ครับพี่น้องผม โอ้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 เดี๋ยวก็ตบหูตบหู ไอ้ลูกงามๆใสงามๆ โอ้มีแต่รุ่นนี้เองอ้วนครับผม เข้าตา เบ็ดกอตา อุ้ยอุ้ย มันมีอาวุธมีอาวุธ พกดาบมานำสองเหลี่ยม มันเป็นดาบไม่หอกหอก พกหอกมาด้วยสองเล่ม นี่ครับพี่น้องผม ฮ่า เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเอาลงถุงหมานก่อนพี่น้อง ครับพี่น้องผมรุ่นหลังนี้ครับผม หลังนี้มันถือปลาดุกไงเมื่อคืน นี่นี่นี่ มีดึงมีดึงมีดึง ดึงอยู่ครับผม นั่น เดี๋ยวมาลุ้นกันปลายัง แม่นไอ้ดุกคือเก่าบ่ เมื่อคืนหลังนี่มันนะดิ โอ้มันดึงมาเกี่ยวเนี่ย โอ้รอบนี้ไอ้ช่อนป๊อก ฮ่า ไอ้ช่อนป๊อกครับผม ตัวงามๆแต่ว่ากินเลิกพี่น้องโอ้ย กินเลิกใช่ไหมพูดอะ พูดอะ คันนี้เบ็ดคือโกงอยู่ คันโกงคันโกงแต่บ่มีดึง โกงซื่อๆ ปลาน้ำแกงนี่ใจเสาะเลยพี่น้องตายไว้ไว้ มาลุ้นเบื้องหลังนี่สิเป็นยังไง สิอยู่หรือบ่อยู่ อยู่หรือไม่อยู่ อยู่หรือไม่อยู่ โอ้โอ้ยังอยู่พี่น้องยังอยู่ยังอยู่ปุ่นบึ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 นอยู่ครับผมนั่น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  นั่นนั่นไอ้ดุกใหญ่ดุกใหญ่ โอ้ คุณครับผม นั่นพี่น้องนั่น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  เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนครับผม เอามันขึ้นมาก่อน นี่พี่น้อง ดิ้นจนเมื่อยขึ้นมือขึ้นสงสัยติดเต็มมือขึ้นนี่ให้อยู่บ่ตาย โอ้ยไปของยาไว้ ยาไว้หลายแห้งพี่น้อง ของยาของยา ผมขึ้นก่อน ผักบุ้งก็มี โอ้ โอ้ เที่ยผักบุ้งก็มี นี่ครับพี่น้องผม ไอ้ดุกไอ้ดุก เอ๊ะตัวนี้ปลาดุกตัวนี้คือทองขาวน่าสิเป็นปลาดุกลูกผสม <laughs> บ่แม่นปลาดุกหน้าดอกคือตัวนี้แปลกๆดู แต่ว่ากินบ่เลยครับพี่น้องผมเดี๋ยวปลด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  มาลุ้นหลังนี้พี่น้อง มาลุ้นหลังนี้เอ้าหลังนี้คือขั้นโกงอยู่ขั้นเปียกอยู่ครับผม พุ่นพุ่น อยู่หรือบ่อยู่ อยู่หรือบ่อยู่เห็นขาวขาว เห็นขาวขาว อ้าวโอ้ย ตายแต่ย่ามได้บุบาทนี่ พูดอะ ห้อยแขว ห้อยแขวกัด จังแม่นนี่ยังมากัดเพิ่น เอา กินเลิกอีกซะด้วย หลังนี้ขั้นจมอยู่ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวมาลุ้นกัน ขั้นจมขั้นจม นี่ตัวหรือบ่มีโอ้ยของ ของคักของเนี่ย อู้มีโตอยู่พี่น้องโอ้ยรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ ขึ้นมาขึ้นมา โอ้ยรุ่นใหญ่พี่น้องผม พูดอะ เสียชีวิตกูรู้ โอ้ย ดึงลงไปของครับผม โอ้ยเสียดายครับ ตายเสียเรียบร้อยเลยบ่เป็นหยัง เอาไปให้ยายแป้งมัก มักไว้หนึ่ง พูดอะพี่น้อง โตบ่หน่อยดิ เอ๊ะตอนยามแล้วบ่ติด มาติดตอนคนนี้มันก็เป็นแนวนี้แล้ว เอ้าหมานอีกแล้วหนึ่งแต้ม อู้ รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ ไปรุ่นกันต่อครับผม ครับผม ก็เป็นนั้นว่าเศร้านี่หมานอยู่พี่น้องพูดอะได้ปลาดุก ปลาดุกสามตัวปลาคออีกรุ่นใหญ่ๆงามๆสองตัว ตายตัวหนึ่ง กับง่วนคลอแคแลอีกสามตัวครับผม กับมือเคลื่อนอีกมือเคลื่อนนี่ได้ปลาดุกห้าตัว กับปลาคอสามตัวครับผม ครับ ขอบคุณพี่น้องเบิดสุผู้สุคนครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมพ่อใหญ่ชายด้วยครับเด้อเข้ามาแล้วก็ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายนั่นนะครับผม มือแรกสงสัยสีลงมาอีกครับผมเพราะว่ายามเก้ายามเก้า ปลาหน้ำแกงมีแต่ตัวใหญ่ๆ ต้องมาลุ้นตัวใหญ่ครับผมพบกันใหม่มือแรกครับ